ในส่วนของการปฏิรูปการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของ Active Learning เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการจัดการเรียนการสอนเราเน้นที่กระบวนการ และการที่นำ Active Learning ในกระบวนการของ จี แพท ไฟว์ Step เข้ามานะคะทำให้นักเรียนเนี่ยได้มีการคิดเชิงระบบอย่างเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งในโครงการนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการที่สร้างคุณครูให้เป็นนวัตกรและถ่ายทอดตัวนวัตกรนี้สู่ตัวนักเรียนนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ยในการดำเนินการแต่ละจุด มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในแต่ละแห่งทำให้เราเห็นภาพความสำเร็จในอนาคตว่าการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของ Active Learning มันจะเริ่มขึ้นเป็นจุด แต่มันจะกระจายไปสู่ทั่วประเทศ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในทุกโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอน และเด็กของเราเนี่ยก็จะได้ในระบบกระบวนการเรียนรู้ที่ฝึกในเรื่องของการคิดตลอดจนในเรื่องของกระบวนการทำงานร่วมกันนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราพูดถึง Soft Power เนี่ยมันจะเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการทำงานของนักเรียนที่ได้รับการถ่ายทอดในกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning
ค่ะคาดหวังยังไงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เกิดขึ้นกันนะคะพี่เมย์
ในส่วนของการที่เราขยายผลนะคะ เมื่อทุกระบบของการจัดการเรียนการสอนเป็น Active Learning ทั้งหมดแล้วเนี่ย เราคาดว่าคุณภาพของเด็กนักเรียนไทยของเราเนี่ยก็จะมีคุณภาพที่มากขึ้น ความคาดหวังของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากับความร่วมมือที่เราได้รับเนี่ยนะคะ เราคิดว่ารูปแบบการจัดการเรียนการสอนจะต้องทั่วถึงทั่วทั้งประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งโจทย์ของเราเนี่ยนะคะก็ได้รับการตอบสนองที่ดีจากหน่วยงานที่จัดการศึกษา ถ้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเรามีองค์ความรู้ มีวิทยากรที่มีความสามารถ มีงานวิจัยที่รองรับ แต่หน่วยงานที่จะใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนไม่ตอบสนองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปได้ แต่สิ่งที่เราได้รับนะปีที่ผ่านมาและปีปัจจุบัน และคาดว่าในปีต่อๆไปเนี่ยนะคะ ก็คือการตอบสนองต่อหน่วยงานที่ใช้ในเรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเราคาดหวังว่าความสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องเกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพของเราค่ะ